นะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกม Star Wars Battlefront 2 ใน Story Mode นะฮะ แล้ววันนี้ก็นั่งรอหน้ารอโหลดเกมแสนยาวเหยียดนี่ก่อนนะฮะ ก็คงต้องรอไปเรื่อยๆนะฮะ ครึ่งทางยังเนี่ย ครึ่งแล้วนะฮะ ครึ่งแล้วกำลังจะครึ่งแล้ว <laughs> เอาเสร็จแล้วเหรอไม่หรอกทำให้ฉันกูเกลียด นี่สวยครับสวยครับสวยครับมาอีกมามาอีกมา เฮ้ย
Go for the shot.
โอ้มันมาเกินไปมาเกินไปโอ้อีกแล้วฮะ ผมเกลียดมากเลยมันชอบมารุมยิงคนเดียวเนี่ย กำลังไอ้ปืนอะไรบอกก่อนนี้ไหม ปืนนี้เป็นปืนที่ damage กำลังดีเลยนะเนี่ย ปืนอื่นก็ damage ธรรมดานะฮะ ไม่ damage ไม่สูงพอฮะ อ๋อ เออ ไม่ได้แบบ third person มานานแล้วนานๆของวันนี้วะ หาปุ่ม third person มานานก็คือวัน ดักข้างหลังฮะ แอบมาดักข้างหลังมาเสียมารยาทโอ้โหดูยิงดูยิงกัน
Get him.
เอาอีกแล้ว กว่าจะช็อต เอาเถอะครับ third person ได้ third person ก็บุญแล้วมาครับอยากจะลองมา third person มานาน กูรู้ๆครับ คือส่วนนี้คือเหมาะกันบู๊ทั้งนั้นเลย สายบู๊น่าจะชอบนะฮะ แล้วผมก็เป็นสายบู๊เนี่ยแหละ แต่มันชอบมาดักอย่างเงี้ย มาให้มายิงมาฮะมาฮะ มาฮะรัวๆสวยเพื่อน โอ้อีกแล้วฮะชอบมาดักลุมฮะ นี่ขนาดผมเลือกปืนโหดๆแล้วนะ เอาไงฮะ ต้องเลือกโหดกว่านี้ เอาเป็น ต้องเป็นปืนกลนะฮะถึงจะเหมาะ เป็นรุ่นไหนดีอะ เอานี่แล้วกัน damage ต่ำกว่าหน่อยนี่เล็กน้อยแต่กูเลือกได้ดีกว่าฮะ คือมันต้องเลือกอาวุธที่เหมาะกับภารกิจมากเลยฮะ ต้องเล็งที่หัวฮะการเล็งที่หัวคือจุดอ่อน ไม่โดนไม่โดนใช่ไหม ควิกระเบิดฮะควิกระเบิด ตูมสวยเพื่อนสวย สวยไหมสวยไหมอ่ะสวยไหมโอ้ย
Let's stun 'em.
ช็อตมันเร็วเพื่อน ไม่มาฮะมาฮะมาฮะมาให้ยิงฮะมาให้ยิงเยอะๆเลยฮะ ชุดระเบิดก่อน ให้ยิงฮะ เอาบางนาดก็ไม่แม่น <laughs> มาให้ตกกระจายเล่นนะเมื่อกี้เนี่ย เอาละฮะเป็นการหลบยิงที่โอ้โหโอ้โหรัวๆเลยฮะ ไม่สักเม็ดเลย สวย สวยมากฮะสวยสวย เดี๋ยวก่อนไปเพิ่งมาขาดจังหวะ ขอเวลาพอสักครู่นะฮะขอเช็คก่อนนี่กี่โมงแล้ว โอเคฮะ มาสวยต่อเลยฮะ มาฮะสวยฮะสวยฮะหลบก่อนฮะ มีไงไหมมาอีกไหม ก็มาเลยฮะมารอให้ยิงเลย นี่เป็นอะไรที่เหมาะกับการเล็งยิงมากเลยฮะ จะมาแบบไหนอีกฮะรอ โอ้โหศพเกลื่อนพื้นอย่างนี้ ได้ใจก็เงี้ยนะฮะบู๊เลย ไม่ไว้ใจหรอกนะว่ามันเคลียร์ยังนะฮะ แต่ก็ต้องฝืนแล้วนะครับเพราะเราไม่มีเวลาแล้ว ไม่เคลียร์แล้วโอ้โหมาไปกองทัพ มันตายยากจริงๆ เราเรื่อยๆเราเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ระเบิดฮะระเบิดนี้ก่อนอย่าเพิ่งมาเพื่อนอย่าเพิ่งมา มาให้ยิงมาให้ยิงฮะ ไม่โดนสักเม็ด หลบก่อนฮะหลบก่อนแล้วยิง มาฮะคนมีสูตรต้องอย่างนี้กันนี่ฮะ เดี๋ยวก่อนเพื่อเปอร์เซ็นต์ โอเค ชิบแมนใช่ไหมฮะแม่นกว่าตั้งเยอะ อยู่นิ่งๆหน่อย คือความร้อนอะไรกันหนา โอ้โหแม่นมากฮะอันนี้แม่นมาก เก่งนี้ใช้ได้ใช้ได้ฮะ เฮ้ยหยุดอยู่ตรงนั้นแหละโผล่ขึ้นหน้ามา รอฮะรอฮะรอจังหวะอะโผล่ขึ้นหน้ามาฮะ เอาตกไปตรงนั้นเราไอ้เวนไม่เห็นฉลาดเหมือนที่ผมคิดเอาไว้โอ้เอาเฮ้ย เกาเหรอฮะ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 เกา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  เลือดเลือด หลบแล้วยิงฮะหลบแล้วยิงอยู่ไหนอยู่ไหนฮะคิดว่าเก๋าใช่ไหม เก๋าเหรอ
I think that's all of them. Let's find an entrance.
โอเคหมดแล้วนะฮะโอ้โหมันเก๋ากันมากจริงๆด้วย เช็คก่อนนะฮะว่าเคลียร์ยังโอเคไปนั่นเลยฮะ ขอให้มา checkpoint เถอะมาจุดนี้แทบตาย
That'll work. Let's go.
โอ้โหมันจะฟุกล้มอะไรขนาดนี้ได้ กระโดดก่อนกระโดด
We need to get my father off this ship before it goes down.
เป็นอะไรกับพ่อกันขนาดนะรักพ่อก็ดีแล้วแหละนะ
Where's
เคลียร์ใช่ไหมเคลียร์นะ เอา เขารู้เรามาที่นี่แล้วฮะ
He's still here.
เดี๋ยวบางอย่างมาแล้วแล้วเขาก็ล้อมให้เรายิงในตอนนี้ด้วยฮะ
You're up.
เหมือนว่าเราต้องภารกิจอย่างเดียวเลย มาเปิดประตู เข้าไปข้างในเร็วเข้า ลิฟต์เข้าลิฟต์ cutscene ฮะ cutscene ฮะ ตอน เขาว่ากี่ลิฟต์
Admiral, the Empire's time has come.
เกมนี้
You don't have to go down with it.
This is a rescue attempt. I politely decline.
เดริก
We have to go now.
Right.
โกหกอะไรกันเนี่ยทรยศกันสรุปว่าเป็นฝ่ายไหน
Gotta get to Del.
โอ้โหตายกันเกลือเลยฮะ
Gotta stay alive.
เอาตัวให้รอดฮะตอนนี้คือตัวใครตัวมันโอ้โห เลือด
Droid, reestablish comms.
เพื่อนรอด้วยเราขอไปด้วยไม่รู้ว่าไปทางไหนนะฮะแต่เราต้องวิ่งอย่างเดียวอะ
Del, the Eviscerator's going down.
ดูพี่ ผมอยากรู้ว่าอยู่ที่นี่จะตายไหมนะแต่โอกาสตายสูงมากโอ้โหยันเอียงไปเอียงมาฮะทหารก็เอาตัวกันรอดไปนะฮะโอ
Do you copy? Del? Are you there?
้ ตามหาผู้คนเรื่อยครับเร็วครับโอ้โหโอ้โหระเบิดตุ้มตามไปเลยฮะไมเคิลเบย์ Star Wars มีไมเคิลเบย์ใน Star Wars ด้วยโอ้ โห
I'm coming, Del.
เขารีเลือดรีเลือด ถึงจุดหมายแล้วฮะ ยานอพยพ ในที่สุดปรสิตอพยพสมบูรณ์แบบนะฮะนะฮะดีใจมากนะฮะที่ทำภารกิจ นักบินที่เก่งกาจอย่างคนนี้นะฮะ skip ไม่ได้ด้วยนะฮะช็อตเนี้ย ตายไม่นั่นครู่สักขนาดนี้ โอ้นี่ โอ้โหได้ถ้วยแล้ว อ้าวเพื่อนเรามาฮะใครก็ไม่รู้แหละ ไอเดนเอานี่ไอเดนนะผู้ชายชื่ออะไรนะ จำไม่รู้ รักยายนะรัก
Iden, it's over.
อ๋อเดล ชื่อว่าเดลฮะ
We won.
ไอหมอนี่ชื่อว่าเดลโอเคเราชนะแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเกมจบแล้วอ่ะ Decade Rater Skip นะ
Get out of my head!
เดลบอกว่าอะไรสักอย่าง
I won't tell you anything.
You think this ship will protect you, keep you safe. It won't.
เฮ้ยไคโลเรนมันเกี่ยวอะไรด้วย หรือว่า story เริ่มต้นมันจบแล้วนะฮะ
This is where you begin.
ตอนนี้ไคโลเรนกำลังปวดหัวหรือเปล่า
You hoped the Empire would make you brave. Do you feel brave now?
นี่คือเหมือนภาพจินตนาการของไคโลเรนเนี่ย ทำไมมันฟันไม่โดนวะ เอ้าตายเฉย โอ้ยผมพลาดอะคาโรเลนลิซิส นี่คงจะเป็นภาคต่อแล้วนะฮะ พลาดทางเมื่อกี้เล็กน้อยคือ ฟันเท่าไหร่ก็ไม่โดน
Get out of my head!
เดลฮะเดลบ่น
I won't tell you anything.
You think this ship will protect you, keep you safe.
ไม่ให้เดินลงฮะโอเค
It won't.
วิ่ง เอ้าหายไปใช้บทหายไปแล้วฮะ เรื่องเราต่อมาคือบทตัวนั้นหายไปเลย แต่หมอนี่มันต้องอยู่แทนฮะ
This is where you begin.
อย่าหนีไปไหน หนีไปเฉย
You hoped the Empire would make you brave.
Do you feel brave now?
เออขนุนเลยสัก อย่าง
San Tekka has the map to Skywalker.
I don't know what you're talking about.
เก็บดักก่อน
Where did he take it?
เฮ้ยกระโดดข้ามได้ อย่างนี้ก็สนุกกันสิครับ อ้าวไม่ได้ฮะ มันแค่ได้ฮะแต่ว่าเราจะต้องแพ้ อย่าเพิ่ง
Your memories are so easily broken. You will tell me. Eventually.
What is it you want, Captain?
ต้องการอะไรถามเองถามไปถามมานะฮะ
Well, we'll just have to see.
ทำไมมันมีป่าไม้
I toast
ในฐานได้ยังไงอ่ะ
Impossible.
เอาเฮ้ยมาจากไหน
Iden Versio. She was brave enough for both of you.
First in, last out.
She led you to ruin. You were born a coward.
We adapt or we die.
Iden Versio made you a traitor.
โอ้ยตายอีกแล้วฮะ ผมไม่ค่อยชอบการ cooldown เลยผมอยากให้มันแบบมันรัวๆเร็วๆไปเร็วอะรัวๆเลยฮะ มันจะรู้ว่ากว่านั้นเนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้ผมปวดหัวมากๆ คือการ cooldown อ๋อดีไม่ต้องเริ่มใหม่ไกลนะฮะ ถ้าเริ่มใหม่ไกลผมคงจะหนักหัวเลยฮะ หัวร้อน
Impossible.
Grieve later.
นี่แหละฉากนี้แหละต้องรีบกันกระสุนให้หมดนะกันกระสุนกันกระสุน
She was brave
นี่ฮะกันกระสุนก่อนฮะ
First in, last out.
She led you to ruin.
นะชาร์จรีเลือดก่อนฮะ มาปัดไฟฮะมันมาปัดไฟฮะมาก็ปัดฮะ มาแย่เราปัดปัดฮะปัดฮะเหมือน ไม่ยากหรอก
You were born a coward.
We adapt or we die.
เอาอีกแล้วฮะชอบอย่างนี้เสมอเลยอะ เกลียดการ cooldown stamina มากมันทำให้การเล่นเกมมันไม่ค่อยมีความต่อเนื่องอะนะฮะ แล้วก็จะขาดโอกาสอะไรไปแล้วก็จะตายง่ายกว่าเดิม มากด L 2 ครั้งนะฮะ จะได้กำกระสุนไว้
Grieve later.
Iden Versio. She was brave enough for both of you.
First in, last out.
She led you to ruin.
มาเรื่อยๆเสร็จละบูต่อฮะ ทำไมยังไม่แม่นเลยฮะไม่แม่นเลยฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง นี่หนีก่อนฮะไปหนีก่อนอย่าเพิ่ง พักรบก่อนฮะพักรบก่อนรีเลือด นั่นนะคือสิ่งที่ยากมากๆเลยฮะ เพราะ stamina กับเลือดเนี่ยแหละมันให้มันนิดเดียวมันเหมือนจะเยอะนะฮะแต่ รุมเมื่อไหร่คือไม่รอด
You were born a coward.
We adapt or we die.
Iden Versio made you a traitor.
อีกแล้ว งั้นผมขอจบอันแรกเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะมาต่อที่ Uncharted ในคลิปแรกก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ ใครก็ชอบก็กดไลค์และกดแชร์กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย